โซ สระโอ โซ หอ หอหีบ โซ โห โห เอกโฮ ลอ อาลา ลำ ลอ อำ สอ ไอใส ไม่โถไส้ ลำไส้ ใช่ไหม อันนี้คือลำไส้
ใช่ครับ
ฮิวโก้มานั่งกับพี่ มานั่งกับพี่
ไปครับพี่สอน
พี่สอน มา
ไปสิครับพี่สอน
มา มา มา
นั่งนั่งนั่งเรียนหนังสือกับพี่ นั่งเรียนหนังสือกับพี่สิครับ
เดี๋ยวพี่สอนมา
เออพี่สอนเอาพี่สอนเรื่องไอ้เข้
โอเค มานั่งข้างพี่ดิ
ไปนั่งข้างพี่ไป
ชี้อันไหนก็ได้
ไปชี้ไปชี้
จระเข้แล้ว
ชี้ชี้ เข้าไปใกล้ๆพี่หน่อย
มา ดูแล้ว
อ่าอ่า
อันนี้แล้ว อันนี้แล้ว เอาอันไหนต่อ อันนี้ อันนี้ อ่านไปแล้วดิ อันนี้หรืออันนี้ อันนี้ อันไหน เลือกกันเลย เอ้ย อ่านไปแล้ว เอาอันไหน เอานี้ เอา หรือเอานี้หรือเอาอันนี้ เอานี้เหรอ สอ แอแสไม่โทแซ่ แซ่
ใช่ครับ
แซ่ ก็มาอ่านกับพี่มาไม่ต้องดูรูปตัวเองหรอก มา มา พ่อปล่อยมือน้องก่อน มา มา มา
ไปสิครับพี่สอนมาไปเรียนกับพี่อยากให้พี่อ่านตัวไหนชี้เลย
อันนี้อ่ะ งงงแก้วอ่ะ แก้ว โอเค ไม่ต้องออกไปเอาหรอก แกล้งแกล้งเลยโอ๊ย เนี่ย สอไอใส น้ำใสนะ โอเคไหม น้ำใสไหม อันนั้นคือน้ำขี้นะ น้ำขี้นะที่เรากินเลยไม่ออกแม่อยู่คืนไปแล้ว สอ ไอใส ไม่เอกใส โถ แล้วก็อันนี้คือใส่โถนะ ใส่โถ กินโถเหรอ เออไม่อร่อยนะไอ้โถมันจะอ้วกแตกกินโถออกไปใครโถ ไม่ออกแล้ว